ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
มันเคยชินกับนี่ไงพี่ขวัญ
ปึ๊บ ครึ่งหนึ่งก่อน หาที่ค้ำยันมือให้ได้ มือหาที่ค้ำให้ได้ นะฮะชันพู่กันขึ้นหน่อยนึงจับจับดีๆจับมันจับปากกาจับปากกายังไง
โอเค
นะฮะโอเค
ข้างบนเลยใช่ไหมพี่
ข้างบนก่อนก็ได้ ข้างบนก็ป้ายมาแค่ครึ่งหนึ่ง ฟืบ พอก่อนแล้วก็อ่าปึ๊บเพราะมันยาว ถ้าเกิดเพราะว่าเล็บเล็บตัวนี้เรามันใหญ่เนาะถ้าเล็บลูกค้าจริงก็ไปทั้งแถบเลยได้ ให้ถึงโคนนะโคนไม่ถึง
มันจะมือเจียวนี่มา
โคนให้ถึงโคนเล็บไม่ถึง ฟืบโอเค ปึ๊บเอาให้ถึงข้างล่างเลยนี้มาข้างล่าง ไม่ไม่คนบ่อยนะเพราะมันจะเป็นฟองนะ เราจะไม่แบะพู่กันขนาดนั้นเพราะถ้าเราแบะอย่างเงี้ยเวลาเราทาจริงๆอ่ะข้างพู่กันมันจะไปชนขอบลูกค้า แล้วก็ปิดปลายเล็บ ฝั่งนี้ไม่ถึงเลย
ตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ปึ๊บเช็คปลายพู่กัน โคนเล็บทาไม่ถึงนะปิดไม่ถึงเช็ครายละเอียดให้เรียบร้อย ปึ๊บ ทาให้ถึงให้มันเนียนมันเนียนหรือยังมันไม่เนียนปึ๊บทีนี้ก็ป้ายลงไปทั้งแถบเลย ฟึบนั่นแหละให้มันเนียนฟึบ